คือช่วงนั้นนะพี่ เป็นช่วงที่ผม
ครับผม แตกหนุ่มหรือเปล่าฮะ
รับราชการ
อ๋อไม่ใช่
ช่วงที่อะไรนะ
อ๋อ
รับราชการ
อ๋อไม่ใช่
อ๋อรับราชการ
ครับผม
รับราชการ
เพราะตอนนี้ก็รับอยู่
ครับผม แล้วไงต่อฮะ
ใช่ เอาแบบเอาจริงๆเลยไหมเอาจริงๆเลยไหมเล่า
เอาจริงๆนะครับ
เอาจริงๆเอาจริง
ให้ฟังเลยไหม อ่าอ่าอ่า
เอาจริงนะครับ
คือผมมาเป็นคนที่ ไม่ค่อยเจอใช้คำว่าไม่ค่อยเจอ แต่ก็เป็นคนที่ไม่ลบหลู่ใช่ไหม
ครับ ครับผม
ทีเนี้ยช่วงที่ผมอะ ไปเป็น ทหารฝึกอยู่ในค่ายอะ
ครับผม
ผมก็เจอ
เจออะไรฮะ
เอาแบบจังหวะแรกเลย
เจออะไรฮะ
ตอนแรกๆอะ ผมอะไม่ได้เจอเองเพื่อนเล่าให้ฟัง ช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่แบบ
สรุป เจอหรือผมเจอหรือเพื่อนเจอครับ
ไม่พี่ไม่มึงพี่มึงฟังกูนะคือ
ๆ
มึงมันต้องบิ้วก่อนมันต้องบิ้
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็น
อ๋อโอ
วก่อน
พี่ฮันนี่รุ่นพ่อเลยนะ
เคครับขออภัยครับขออภัยครับเชิญต่อครับเชิญต่อครับผม
<laughs> อยาก